สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ OG Solar Cell สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนกำลังเจอปัญหาค่าไฟแพงหรือไฟชอบตกบ่อย วันนี้ผมมาหาทางออกให้คุณแล้วสำหรับใครที่คิดจะตัดสินใจกำลังจะติดตั้งโซล่าเซลล์วันนี้ผมมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆและบริการหลังการขาย ถ้างั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ OG Solar Cell เมืองพงในท่าขี้เหล็กกันเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้อยู่กับช่างเลยนะ
ช่างอินครับ
ช่างอิน
ช่างเฟรครับ
อ๋อ ช่างเฟส อันนี้คือช่างโซล่าเซลล์จาก OG
อ่าใช่ครับ
เมืองพงท่าขี้เหล็ก
เมืองพงท่าขี้เหล็ก
ช่วงนี้ท่าขี้เหล็กเจอปัญหาน้ำท่วม
ใช่
แล้วน้ำท่วมปุ๊บมีปัญหาอะไรตามมานะ
ไฟดับไว
ไฟดับบ่อย ไฟตก
ไฟตก
แล้วบางที่ไฟไม่ดับไฟไม่ตกแต่
ค่าไฟแพงแล้วก็การไฟฟ้าเข้าไม่ถึง
ใช่
บางที่ก็ บนดอยอย่างนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้อย่างนี้เนาะ
พื้นที่ห่างไกล
เราจะมาแก้ปัญหาจุดนี้กัน เพราะว่าตอนนี้ทาง OG Solar Cell เนาะก็คือรับติดตั้งแผ่นโซลาร์เซลล์ในท่าขี้เหล็กเมืองพง สถานที่ไหนคือสามารถคุยกันหลังไมค์กันได้รายละเอียดกันหลังไมค์ได้
คุยรายละเอียด
วันนี้ทางเราได้มาจัดโปรโมชั่นเนาะก็จะมีเริ่มต้นเลยคือในการติดโซลาร์เซลล์จะมีตัวเริ่มต้น 203,000 ถูกไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้สามารถประหยัดไฟฟ้าสูงสุดเท่าไหร่
3,000 ถึง 5,000ครับ
โอ้3,000 ถึง 5,000 ก็คือฟรีหลังจากติดตั้ง
สำหรับบ้านที่ไม่เกิน 5,000
บ้านทั่วไปอย่างนี้เนาะ
บ้านทั่วไป
อันนี้คือโซลาร์เซลล์นี้ประมาณ 10 แผงต่อชุดนี้เราจะมีเห็นว่าจะมีชุดที่คนที่อยากประหยัดมากกว่านั้นก็
แพง
403,000 ถูกต้องไหม
ใช่
ตัวนี้ก็จะประหยัดได้เท่าไหร่นะ
7,000 ถึง 9,000 ต่อเดือนครับผม
โอ้ 7,000 ถึง 9,000 เลยเนาะถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี ถ้าเดือนหนึ่ง7,000 ถึง 9,000 นี่ต่อปีนี่ประหยัดได้ถึงประมาณ 7-8 หมื่นเลยนะ ก็คือสัก
ใช่ครับ
2-3 ปีก็คืนทุนอ่ะ
ปี 3 ปี 5 ปี
3 ปี 4 ปีไม่เกิน 5 ปี
ใช่
โอ้ดีมาก เห็นบอกจะมีล่าสุดที่ติดตั้งไปชุด 670,000ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ตัว3เฟสใช่ไหม
สามเฟส
สามเฟสครับผมสามเฟส20
อันนี้ใ
กิโล
20 กิโลวัตต์
ช้กับอะไรได้บ้าง
ส่วนตรงนี้คือใช้กับโรงงานน้ำ
โอ้
แล้วก็
ทั่วไปก็ใช้ได้
ทั่วไปก็ใช้ได้
โอ้แล้วก็ไฟจะแรงกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะเป็นสามเฟส
ใช่มันเยอะกว่า40แผง
ประหยัดประมาณเท่าไหร่นะต่อ1เดือน
หนึ่งเดือนนี่คือขั้นต่ำคือ20,000
ไปถึง
ไปถึง35,000 ครับ
มากสุด 35,000 แต่ถ้ากลางวันนั้น
ใช่ถ้าเน้น ถ้าใช้กลางวันเยอะๆอาจจะไปถึง35,000
อาจจะเป็น 35,000โอ้ถึงว่า
แต่ขั้นต่ำคือ20,000นี้ได้แน่นอน
เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะบางคนคืออยากติดตั้งนะแต่ว่าคือกลัวแบบใช้ไม่ได้จริงอุปกรณ์ดีหรือเปล่าใช้ปุ๊บ1 ปี 2 ปี 3 ปีพันไหมคือเราจะแก้ปัญหาจุดนี้ได้บ้างมีบริการหลังการขายไหม
มีครับ
โอ้ อย่างโซล่าเซลล์เงี้ยมีรับประกันไหม
ถ้าเป็นแผงเนี่ยคือ 15 ปีครับ
แพง รับประกันก็คือเปลี่ยนให้เลยถ้าเกิดมีปัญหาอะไรแบบดูแลให้เลยใช่ไหม
ใช่ครับช็อตเองแบบอะไรเองเงี้ยมันอยู่ในประกันไงแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งมาแบบลูกเห็บก้อนเท่าส้มเงี้ยตกเงี้ยอันนั้นกูไม่ได้นะ
อ๋อ <laughs> ถ้าเนียโปนี่ได้นะ
เท่านิ้วโป้งได้แต่แบบเท่าส้มอย่างเงี้ยกันนี่ก็
อ๋อ อันนี้ก็น่าจะเข้าใจอยู่เนาะหลายๆคนเพราะว่าของมันดีอยู่แล้วแต่ละอย่างที่ใช้ก็เท่าที่ดูมาคือยี่ห้อดีมากอุปกรณ์เอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆก็อย่างเนี่ยเสื้อก็สวยนะดียี่
ใช่ครับดียี่
ของดีต้องดียี่อันนี้หมดเท่าไหร่นะกว่าจะได้เสื้อ
หมดไปหลายล้านอยู่จะได้เสื้อมา
อ๋อหลายล้านเลย โอเคเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่จะถามก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ก็รับประกันไหมเพราะหลักๆคือแบตเตอรี่คือน่ากังวล
แบตเตอรี่ก็รับประกัน5 ปีครับผม
โอ้5 ปีเลย
ใช่ครับ
ก็คือการดูแลให้หมดเลยถ้าเกิด
ใช่
ช็อตหรือเป็นอะไรไปเสื่อมใช้ไม่ได้
ใช่จะต้องส่งไปเค็ม
ระหว่างนี้ อ๋อส่งไปเคลมต้องอาจจะรอหน่อยแต่ก็คือรับประกันแน่นอน
ครับผม
ที่จริงแบตเตอรี่มันดีแน่นอนเพราะว่าในตัวคือจากฝั่งไทยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
คือของดีเลย ก็5 ปีถือว่าเป็นเวลาที่น่าพอใจเพราะว่าขึ้นทุนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาแบบไฟรั่วเลยเงี้ยมีการมาดูให้ไหมในหน้างานเงี้ยแบบ
อ๋อรับประกันการติดตั้งการทุกอย่างคือประมาณ3 ปีครับผม
อ๋อก็3 ปีก็คือฟรีในการใช้จ่ายเปลี่ยนแปลงอะไรอุปกรณ์อะไรต่าง
ฟรีใช่ครับ ค่าแรงค่าเช็คอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีปัญหานะก็คือเรามาดูให้ฟรี
ๆอ๋อ อ๋อก็คือในกรณี
สามปีแรกเนี่ยคือ
ฟรี
ทุกอย่างอยู่ที่ผม
อ๋อรับประกัน
ส่วน ใช่ครับส่วน2 ปีหลังเนี่ยผมมาดูให้มาเช็คให้ทุกอย่างอยู่แต่ว่าค่าใช้จ่าย ค่าส่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ เจ้าของบ้านน่าจะมาออกเอง
อ๋ออีกหนึ่งอย่างที่อยากจะถามก็คือระยะเวลาในการติดตั้งใช้เวลานานไหม
หลังจากที่เราตกลงกันแล้ว
ซื้ออุปกรณ์มาครบ
ใช่แล้วก็แบบวางเงินมัดจำแล้ว
อาจจะวางครึ่งนึงใช่ไหมลืมบอกไปเลย
อ่า อ่า ถ้าของมาถึงแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะติดตั้งอ่ะ ประมาณ2-3 วันถ้าเป็นแบบชุดเล็กแต่ถ้าเป็นโรงงานอ่ะอาจจะเป็น4
อ๋อ
วัน
อ๋อมาสุด 4 ถึง
คือ
5 วัน
มากสุด4-5 วันไวสุดก็คือ2 วัน
ครับวันสองวันนี้ผมไปดูมาคือทีมงานแต่ละคนคือทำแบบโอ้พิถีพิถันมากเลยนะ
ใช่
ทีมงานคือแบบแต่ละแผนกคือแบ่งชัดเจนมากๆเลย
แล้วก็ทางเรามีอุปกรณ์พร้อมทุกอย่าง
โอ้
ไม่มีอะไรติดขัดเลย
มีครบทุกอย่าง
มีครบทุกชิ้นทุกอย่าง
โอ้เยอะนะวันนั้นไปคืออุปกรณ์คือแต่ละอย่างคือโหคือดีแน่นอนอุปกรณ์แต่ละอย่างที่ใช้อันนี้คือผมไปเจอมาเองแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เป็นทางออกที่ดีนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหา โซลาร์เซลล์ สำหรับเอาไปใช้ในบ้านหรือโรงงานต่างๆเนาะ ไม่ใช่แค่ลดค่าไฟได้ไม่ใช่แค่ลดปัญหาได้แต่มันเป็นการตกแต่งที่สวยมากเดี๋ยวเราจะขึ้นบรรยายให้
มันเหมือนของตกแต่งบ้านอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ แล้วก็บางคนก็อาจจะคิดว่าเสียงดงเสียดายไหมผมไปดูเงียบกริบเลย ดีมากๆเลยนะครับผมเมื่อกี้เราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งเนาะจะมี 230,000 400,000 กว่าถึง 600,000 แล้วก็จะมีแบบสำหรับคนที่แบบอยากได้มากกว่า 200,000 แต่ว่าอยากจะแบบอื่นมีไหมครับทางร้าน
อ๋อมีครับถ้า ถ้าเป็นโรงงานหรือว่าเป็นบ้านที่มันแบบใช้ไฟเยอะๆอย่างเงี้ยก็คือเล่นระบบ high volt
อืม
ซึ่งระบบ high volt เนี่ยมันจะเน้นสำหรับโรงงานหรือว่าโรงแรมที่แบบใช้ไฟ
โอ้
เยอะๆซึ่งระบบเนี้ยมันเป็นระบบโวลต์สูง สามารถใช้ไฟได้เยอะแล้วก็ปลอดภัยกว่าด้วย
โอ้
เขาเรียกว่าเป็นระบบ high volt คืออาจจะหลัก7-8 แสนหรือว่าล้าน2 ล้านก็ว่ากันไปคือระบบ
โอ้
high volt
ก็คือในการติดตั้งก็อยู่ที่ ความต้องการของลูกค้าด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
การใช้ไฟด้วย
ใช่ครับ ไม่ว่าระบบเล็กหรือระบบใหญ่อะเวลาเราไปดูหน้างานเนี่ยเราต้องถามลูกค้าก่อนว่าติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่ออะไร
โอ
จุดป้ระสงค์คือลดค่าไฟกลัวไฟดับหรือว่าอะไรยังไงคือสามารถบอกเราได้เพื่อที่เราจะคำนวณว่าเราจะต้องทำยังไง
อืม
เพื่อได้ตรงตามจุดประสงค์ที่คุณต้องการคือติดไปแล้วคุณหวังอะไรคุณก็ต้องได้แบบนั้น
อ๋อก็คือเราสามารถแก้ปัญหาตรงจุดได้ก็คือเราต้องไปพูดคุยก่อนเราไปดูหน้าบ้านอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ถ้าคุยเรื่องเกี่ยวกับระบบมันมีระบบดูผ่านโทรศัพท์ได้ด้วยนี่เห็นบอก
ใช่ครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับผมเวลามีปัญหาอะไรอ่ะเราสามารถดูผ่านโทรศัพท์ได้หมดอะครับ
โอ้
แล้วเราอยากตั้งค่าอะไรอ่ะเราไม่ต้องไปบ้านลูกค้าเราแค่เลื่อนแบบเรากดก็คือได้ละครับ
อืม โอ้สุดยอดมากก็เป็นเทคโนโลยีทันสมัยใหม่เนาะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผม
สมมุติว่าอาทิตย์หน้าจะมีมรสุมเข้า
อืม
แล้วแดดไม่มีหรือว่ากลัวไฟดับเนี้ยผมสามารถตั้งให้อาทิตย์หน้าที่คุณกลัวว่ามรสุมจะมาเนี่ย
อืม
สำรองไฟไว้เยอะๆเผื่อกลางคืนไฟดับคุณจะได้มีไฟใช้แต่คุณต้องโทรมาหาผมนะถ้าไม่โทรผมก็ไม่รู้
อืม อ่า <laughs> ต้องโทรมาบอก
ต้องบอกไงว่า
ต้องบอกก่อนนะครับ
วันนี้วันนี้
เพราะ
เปาะสาวโทรมาได้ไหม
ก็ <laughs>
<laughs> อันนี้ค่อยว่ากันเนาะ <laughs> ไม่หมายถึงว่า ลูกค้าเป็นสาว
เอาลูกค้าเป็นสาว
โทรมาได้ไหม
ได้
ขอแค่เป็นลูกค้า
โซล่าได้แต่นอกเรื่องอะไม่ได้
<laughs> โอเคก็โอ้เป็นความรู้ด้วยแล้วก็ได้ร่วมงานด้วยก็ขอบคุณมากๆอีกครั้งนึงโอเคครับผมนะก็วันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับผมมาบอกทุกคนเพราะว่าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เราจะทำโปรโมชั่นก็คือใครมาจากคลิปนี้ก็คือลดไปเลยใครติดตั้งชุดไหนก็ตามลดไปเลย 10,000 บาท ในส่วนของรายละเอียดของราคาก็คือสามารถคุยหลังไมค์ได้อีกทีเพราะว่าคือเราสามารถปรึกษาก่อนได้ไม่ติดตั้งไม่เป็นไรก็คือเรามา
ปรึกษาได้ ดูหน้างานฟรี
ดูหน้างานฟรีด้วยแล้วก็
ตรวจเช็คว่าบ้านทั้งหมดอ่ะคุณใช้ไฟยังไงจะต้องติดเท่าไหร่ถึงจะไหว
โอ้ถึงว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาทางออกในการค่าไฟแพงหรือไฟตกบ่อยหรือไฟฟ้าไม่ถึง
ใช่ครับ
ก็คือสามารถติดต่อทางเรามาได้นะครับผมเดี๋ยวจะลงช่องทางติดต่อต่างๆไว้ตรงนี้นะครับผมหรือใครจะติดโซลาร์เซลล์ต้องคิดถึง OG โซลาร์เซลล์เมืองพงในท่าขี้เหล็กเท่านั้นนะครับผมก็ขอฝากเพียงเท่านี้เนาะก็สวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับผม